สวัสดีครับผมเขยอีสานใต้ครับครับมื้อนี้ผมมาตามต่อแนวทางของป้าต๋อยครับท่านผู้ชมครับงวดของวันที่ สิบหก กรกฎาคม หกหก ครับสำหรับความฝันของป้าต๋อยเองเนาะครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชม อ่าคงสิจำได้เนาะครับที่ป้าต๋อยฝันว่า อ่าเห็นในหลวงเสด็จมาที่บ้านของป้าต๋อยครับแล้วก็ป้าต๋อยกับฝันเห็นกับ อ่าพ่อลุงครับ ก็คือเพิ่นได้เสียชีวิตไปแล้วครับตอนที่ที่ ตอนที่ลุงของป้าต๋อยเสียชีวิตไปครับ อายุ แปดสิบห้า ปีครับป้าต๋อยเลยบอกว่าให้เอาศูนย์ใส่น้ำครับอ่าก็เป็น แปดห้าศูนย์ ครับท่านผู้ชมก็อย่าลืมตัดน้ำครับป้าต๋อยบอกครับเลขกะเข้า ศูนย์ห้าห้าศูนย์ ครับถ้าตัดเนาะครับ อ่าเลขของป้าต๋อยนี่ครับเข้ามาตลอดครับท่านผู้ชมครับถ้าอ่าสังเกตเบิ่งดีๆครับ แต่ละงวดที่ผ่านๆมาที่ผมได้มาเฮ็ดคลิปของป้าต๋อยครับแล้วก็มื้อนี้ผมก็มาตามต่อแนวทางความฝันของป้าต๋อยอีกครับท่านผู้ชมครับป้าต๋อยสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ครับ เลขของป้าต๋อยก็เข้ามาตลอดเลยเนาะป้าต๋อยเนาะหลายงวดแล้วเนาะ
จ้า จ้า
ครับ อ่าบ่ทันหลุดเทียเนาะ
จ้า
ครับถ้าท่านผู้ชมได้เบิ่งคลิปอยู่ครับลองสังเกตเบิ่งดีๆครับดีๆครับท่านผู้ชมสำหรับแนวทางความฝันของป้าต๋อยครับตัวเลขบางครั้งก็น้อยโตเนาะบางครั้งก็อาจสิหลายตัวแน่ครับแต่ถ้าเบิ่งดีๆนี่มันสิมีเลข ที่ถืออยู่ในนี่ตลอด เนาะป้าต๋อย
จ้า
ครับครับ อ่าในงวดนี้ป้าต๋อยก็ว่าป้าต๋อยฝันแล้วเนาะ
ฝันแล้วจ้า
ครับครับป้าต๋อยไอ้งัวนี่ของผู้ใด
ของป้าต๋อยค่ะ
โอ้ก็คือว่าป้าต๋อยก็เลี้ยงงัวนำเนาะ
จ้า
อ่าช่วงนี้ก็เขาเฮ็ดนากัน
จ้า
หญ้าก็สิหลายเนาะช่วงฝนตกตลอดอุดมสมบูรณ์ครับแถวบ้านเฮาเนาะป้า
จ้า จ้า
ครับครับป้าต๋อยไอ้ในงวดนี้ป้าต๋อยฝันว่าจังไดแหน่เดี๋ยวเว้าสู่ท่านผู้ชมฟังก่อนครับ
ฝันเนาะ
ครับครับ
คือตอนแรกน่ะในความฝัน ว่าเจ้าของได้ไปพัทยา
ครับครับ
ไปพัทยาบัดนี้เอ้า ไปซองเบิงร้านอาโกโก้เขา แล้วก็ไปแนมเบิงฝรอกฝรั่ง
ครับ
เออ เห็นร้านโอโกโก้อ้าวสมงามแต่นอบัดแนมมาแนมเบิงนี่แอวเจ้าของคือมีเบอร์ติดไว้
ครับครับ
มีเบอร์เลขติดไว้ในแอวในอันกางเกงค่ะ
ครับครับ
จ้า
เลขยังป้าต๋อย
เลขหกสี่จ้า
ครับครับ เราเราจะได้อีกแค่นี้ครับ
บัดนี้ก็เลย เอ้า ในความฝันเนาะ ก็เจ้าของยางมา ยางมาทาใดเนาะจังมาโผล่อยู่เฮือนน้องเฮือนน้องกับเฮือนเอื้อยก็ติดกันกับเฮือนป้าต๋อย
ครับครับ
อ่ายางมาปึบ ว่าสิเข้าเฮือนเจ้าของ
ครับ
ก็คือ บ่ทันได้เข้า
ครับครับ
บ่ทันได้เข้าเฮือนเจ้าของสิไปเข้าเฮือนน้องก่อน
ครับครับ
บัดนี้ เพิ่นก็เลย เพิ่นปิดเฮือนได้ตอนแรกบัดเพิ่นก็เปิดเฮือนให้
ครับ
คือเพิ่นเปิดเฮือนให้บัดนี้เฮือนเพิ่นน่ะเนาะ
ครับ
มันสิเป็นแบบมีไส้ใหญ่นะเพราะว่าเพิ่นเป็นร้านซ่อมเนาะ
ครับ ครับ
คือเพิ่นสิเอาติดไว้แล้วก็สิมีพวงมาลัยเออเพิ่นก็ว่าไส้ใหญ่มันตกถือหัวป้าต๋อยเนาะ
ครับ
อ่าไส้ตัวนั้นไส้เป็นไส้ใหญ่เขาเอาไว้แบบถุงเงินถุงทองเขาอะนะ
ครับครับ
ไว้ใส่เงินใส่ทองเขาอะนะไส้ใหญ่นั่น
ครับครับ
จ้ะบัดเวลามันตกลงมา ตกลงมาปึ๊บเงินเหรียญกับเฮีย เขาบอกว่ามันมีเงินอยู่ในหันมีเงินอยู่ในไส้ใหญ่ที่ตกใส่หัวป้าต๋อย
ครับครับ
อ่าป้าต๋อยก็แนมเบิงโอ้ยพวงมาลัยก็งามงามสีเหลืองอองตอง
ครับ
อ่าบัดนี้กะจังไดจังเขาผูกไว้บักอย่างดีจังไดจังตกมาใส่หัวป้าต๋อยจังสี่นะ
ครับครับ
จ้าบัดนี้ คือตอนมันตกก็มีแต่เงินเหรียญเนาะ
ครับครับ
ป้าต๋อยก็ฟ้าวเก็บเอา
ครับ
คือแบบเงินออกจากไส้นั่นนะ
ครับ
ขนาดเขาปิดไว้อย่างดีได้อย่างแน่นได้แต่เงินออกจากไส้ได้
ครับ
จ้าเงินตัวนั้นกะกะไปนับเบิ่งอยู่ดอก
ครับ
มันสิมีเงินเหรียญอยู่ประมาณยี่สิบเก้าบาท
ครับ
เจ้าของก็เอามาใส่ถุงไว้
ครับ
ใส่ถุงไว้ว่าเออไส้นี่ไส้นี่ไส้น้ำโศกน้ำลาบ
ครับ
เลยเอาเงินมาใส่กระเป๋าเจ้าของไว้
ครับ
เพื่อได้โศกได้ลาบ
อืม
ในความฝันน่ะนะ
ครับครับ
จ้าแบบเงินน่ะก็มีแต่เงินเหรียญไอเหรียญรุ่นเก่านะ
ครับครับ
ก็มีเหรียญหาใหญ่นะรุ่นเก่า
ครับ
แล้วก็เหรียญบาทรุ่นเก่าตัวใหญ่นะ
ครับครับ
ไอ้ที่เป็นรุ่นเก่านั่นละ
อืม
อ่า
ครับ
ก็เลยเออคิดในใจในความฝันได้นี่
ครับ
ว่าเออไส้นี่เป็นไส้น้ำโศกตัวนี่ว่าเลยฝ้าวเก็บเอาเงิน
ครับครับ
ฝ้าวเก็บเอาเงินมาใส่กระเป๋าเจ้าของไว้ถ้าบ่เอาผู้อื่นเขาสิเอาไปก่อนก็เลยฝ้าวเก็บ
ครับครับ
ผู้เดียวนี่ล่ะ
ครับ
บ่ให้ผู้อื่นมาเก็บน้ำก็คือมาเก็บเอาเจ้าของ แต่เห็นเขาผ่านทางเนาะ
ครับ
เออแต่เขาก็บ่กล้าเข้ามาดอกเห็นเจ้าของเห็นป้าต๋อยน่ะเก็บเอาเงินจากไส้
ครับ อ๋อ
เขาก็แนมเบิ่งซื่อ
ครับก็มีซ้ำนี่บ่ป้าต๋อย
ๆจ้า
อ๋อรอบนี้ป้าต๋อยนี่ครับท่านผู้ชมฝันว่าโตของตะของนี่ ไปเที่ยวพัทยา
จ้า
ไปเที่ยวพัทยาแล้วก็ไปเห็นเขาเต้นอาโกกงอาโกโก้
จ้า
ครับก็เลยไปซองเบิง
ซองเบิง
แล้วซองไปซองมาหันมาเห็นไอ้เบอร์ติดอยู่ตรงเอวตะของ
แมนอยู่ในกางเกงค่ะ
ครับคล้ายๆว่าตะของกับสิได้ไปเต้นอาโกโก้คือกัน
คิดว่า
อ๋อ
ในความฝันคิดว่า
อ๋อ
โอ้เห็นเขาเต้นเขางามๆ
ครับครับแล้วตัวตะของนี่ก็คือว่าไปเบิ่งเขาในความฝันนี่เห็นเขาเต้นอาโกโก้เขาก็มีเบอร์แม่นบ่ป้าต๋อย
จ้า
แล้วตะของนี่หันเบิ่งตะของตะของนี่กลายว่าใส่ชุดอาโกโก้คือเขา
บ่
บ่บ่ได้ใส่
ใส่แบบสุดธรรมดาไปไปซองเบิงอยากเต้น
แต่มีเบอร์ติดทีนี่
มีเบอร์ติดในแอลมันสิเป็นกลมๆสีแดง
ครับ
เห็นเลขหกสี่
อ๋อครับครับ
จ้า
แล้วพ่อไปเที่ยวพัทยาเสร็จเนาะแค่นี้ ก็เลยกลับบ้าน
จ้า
กลับบ้านมาโผล่อยู่ตรง บ้านตะของ
บ้านเจ้าของค่ะ
ครับแล้วมาโผล่อยู่ตรงบ้านตะของแล้วปัดที่แรกว่าสิเข้าบ้านตะของก็เลยบ่ได้เข้าไปเข้าบ้านของน้องชายที่ว่าอยู่ติดกันเนาะครับ
จ้า จ้า จ้า
บ้านของน้องชายนี่ป้าต้อยบ้านเลขที่เท่าไหร่รู้จักบ่
บ้านเลขที่บ่มีค่ะใส่บ้านเลขที่เดียวกันกับป้าต๋อย
หนึ่งเก้าศูนย์
หนึ่งเก้าศูนย์ค่ะ
อ๋อครับครับ อ่าพ่อกำลังสิเข้า ไส้เนาะบ้านน้องชายมีไส้ไส้ใหญ่
จ้าไส้ใหญ่ไส้ใหญ่ไส้เงินไส้ทอง
ครับ ครับที่เพิ่นมีความเชื่อว่าเฮาดักเงินดักทองเนาะครับ
จ้าเอาเงินดักไว้
ครับมันตกลงมาใส่หัวป้าต้อย
จ้า
ครับแล้วเงินก็กระจายเบิดกระจายลงพื้นเบิดเนาะเป็นเงินเก่าโบราณมีทั้งเหรียญห้าเหรียญบาท
แมน แมน แมนค่ะ
ครับ อ่าในเงินน่ะในไส้น่ะมันมีเงินอยู่ยี่สิบเก้าบาทบ่
จ้า
อ๋อยี่สิบเก้าบาท
มีเหรียญหาใหญ่เหรียญบาทใหญ่สมัยตะกี้
ครับ ครับ
มันคือตกลงมาป้าต้อยก็ฟ้าวเก็บใส่กระเป๋าไว้เลย
ครับ อืมใจความสำคัญก็คือตัวเลขที่ป้าต้อยเห็นอยู่ตรงเอวตะของเนาะ ครับแล้วก็น่าสิเกี่ยวกับเงินที่ว่าอยู่ในไส้ยี่สิบเก้าบาท
จ้า จ้า
ครับถ้าป้าต้อยตีตัวเลขป้าต้อยสิตีซ้ำนี้แม่นบ่ครับ
ซ้ำนี่ค่ะ
ก็คือสองเก้า
สองเก้า
แล้วก็หกสี่
หกสี่
แล้วก็บ้านเลขที่นำเนาะป้าต้อยเนาะ
หนึ่งเก้าศูนย์
หนึ่งเก้าศูนย์
จ้า
ครับ ในรอบนี้ก็ถือว่า ฝันได้เลขเลยเด้เนาะป้าต้อย
จ้า
ครับ
โตโตเลย
ครับ หรือว่าถ้าท่านผู้ชมสิตีตัวเลขเพิ่มเติมจังใดก็ลองพิจารณาเบิ่งเอาครับท่านผู้ชมครับ เพราะว่าในรอบนี้ป้าต้อยกับฝันแปลกครับว่าแต่ทุกรอบที่ผมมาเฮ็ดคลิปของป้าต้อยนี่ป้าต้อยสิฝันเห็นแต่คนตายเนาะ ครับเป็นส่วนใหญ่
จ้า
ครับขนาดในงวดที่ผ่านมานี่ก็ฝันเห็น อ่าคนตายคือกัน
จ้า
ครับ อ่าฝันเห็นในหลวงนำ
ในหลวง
แล้วก็นั่งรถมากับคนตายเนาะ
จ้า
ครับคนตายในอายุแปดสิบห้าปีในงวดที่ผ่านมาครับท่านผู้ชม
ในหลวงขับรถมาส่งงวดที่แล้ว
ครับ
<laughs> มาส่งคนใต้
อืม ครับป้าต้อยตีให้แปดห้าศูนย์
จ้ะ
เลขมันออกศูนย์ห้า
จ้ะ
ครับคือป้าต้อยบอกว่าอย่าลืมตัดนำเนาะ
จ้ะ
อืมครับครับ โอเคครับกับประมาณนี้เนาะป้าต้อยเนาะครับครับท่านผู้ชมครับในรอบนี้ครับก็คืองวดของวันที่สิบหกกรกฎาคมหกหกครับอ่าคุณป้าต้อยครับฝันว่าตัวเองไปเที่ยวพัทยาครับแล้วก็ได้ไปดูเห็นเขาเต้นอาโกโกงอาโกโก้ครับ
จ้า จ้ะ
แล้วพอดูเสร็จหันมาที่ตัวเองครับ ตัวเองมีเบอร์ติดอยู่ตรง ตรงเอวเหมือนกับคนที่เขาเต้นอาโกโก้ครับ แต่ไม่ได้ใส่ชุดเหมือนเขาเนาะครับแต่มีเบอร์เฉยๆเบอร์นะ
ไม่ไม่ จ้ะ
เลขหกสี่ครับ แล้วป้าต้อยก็เลยดูจนเสร็จนะครับแล้วก็กลับบ้านครับพอกลับบ้านมามาโผล่ที่บ้านตัวเองเนาะ
จ้ะ
ครับแต่กำลังจะเข้าบ้านตัวเองก็เลยตัดก็เลยไม่เข้า ไปเข้าบ้านของน้องชาย
ค่ะ
ครับกำลังจะเข้าไปครับไซที่ว่าอยู่บนหัวตกใส่หัวของตัวเองครับแล้วก็ในไซมีเงินอยู่ยี่สิบเก้าบาทครับก็คือร่วงกระจายไปหมดป้าต๋อยก็เลยหยิบอ่าเก็บเหรียญทั้งหมดเป็นเหรียญเก่าโบราณครับมีทั้งเหรียญห้าเหรียญบาทครับใส่กระเป๋าตัวเองครับยี่สิบเก้าบาทครับอ่าบ้านเลขที่ก็หนึ่งเก้าศูนย์ครับเพราะว่าน้องชายใช้บ้านเลขที่เดียวกับป้าต๋อยเนาะ
จ้ะ จ้ะ
ครับอ่าป้าต๋อยเชื่อว่าน่าจะมีโชคเพราะว่าอ่าในเหรียญน่ะก็คือเป็นเหรียญเก่าโบราณเนาะที่เราใช้ดักเงินดักทองอยู่แล้วครับตัวเลขก็เลยมีประมาณนี้ครับมีหนึ่งเก้าศูนย์ครับแล้วก็สองเก้าแล้วก็หกสี่ครับ
จ้ะเหรียญโบราณ จ้ะ จ้ะ
สลับหกสี่ก็ให้ระวังเก้าสี่ไว้ด้วยเนาะป้าต๋อยเนาะ
จ้า
ครับก็ประมาณนี้ครับก็ขอให้ท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมคลิปนี้โชคดีเฮงๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านครับผมเขยอีสานใต้ก็ขอบคุณป้าต๋อยมากๆครับป้าต๋อยครับวิวข้างหลังนี่งามเนาะป้าต๋อยเนาะบ้านป้าต๋อยก็ติดทุ่งนาเนาะป้าต๋อย
จ้า